เจ็บเมื่อยหึง
จักละเมื่อตอนใด ไปแล้วเพิ่นว่า ตัวมาแล้วก็เมื่อบ่นะ
เนาะเรายังกิน
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวทองอยู่เพื่อนอยู่ซานคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี ไป นะสบายดีเลย
สบายดีนะ
สบายดี
ฉิดห้องบ่
สิมันใส่แต่บิดเดียวแล้ว แต่บิดแต่บ่จะกี้มันได้ ตัวก้นหมู่นะ
ค่ะ เอาให้มันได้จ้ะ ให้ก่อนปีใหม่ก่อน มักตัวนี้บ่
มัก สีบ่ สีนี่บ่กูว่ามึงน่ะ
เมื่อกี้ว่าสิเอาไว้ให้ปีใหม่ ก็สิให้ก่อนปีใหม่แล้วปะ
ให้ก่อนปีใหม่ก็ให้เลย
สิ ให้ก่อนปีใหม่ งามบ่ เออ ลายงาม ตีนมันหุ่ง หัวมันก็งามเลย
ตีนมันแจ้ง
เออ มันมีรองซับเนาะ เออ มันหนาเลย แม่ลองดู ลองดู เออ ตีนมันหุ่ง เออ งาม ขานอนเนาะ พับไว้
ผืนนี้เนาะ กูว่ามึงนี่
เป็นคอ แต่ซื้อมาให้ยังคอ
เอาสิจักเนาะ
ตั้งใจซื้อมาให้เพิ่นหั่นแหละ คอ
ยิบไปได้แล้วในตู้นะ
ฮะ
ยิบแล้วเราสินลงเอาให้นะ ยิบลวงลงเลยล่ะ กูบ่เป็นยังนุ่งลวงกู มันเล็บมันมือ
เอา เจ้า อันนี้เหลืออีกสองผืน อันนี้ฝากให้แม่เฒ่าซีผืนหนึ่งเด้อ ปีใหม่ ให้น้องสาวเพิ่น บ่เคยซื้อหยังให้ลาวจักเทื่อดอก
บ่
ครั้งแรก เจ้าว่าผืนได้ไหม
ตัวได้คือแม่เฒ่าซี
บ่เคยเห็นลาวใส่แบบนี้จักเทื่อ ลาวคือสิบ่มี บ่เห็นลาวซื้อจักเทื่อ
กินน้องชายเป็น ส่งมาแต่ยังบ่มาตัด ลูกชายเป็นส่งมา
บ่ อันนี้บอกลาวเลยให้ลาวตัดใส่เด้อ ฝากมาให้แล้วให้ตัดใส่เด้อ อยากเห็นเด้อ
ถ้าโตกูเอาเมือให้เพิ่น มึงว่าบ่แม่นเรื่องกะเอาให้เพิ่นกะเอาให้ลูกสาวคือกัน มันบ่แม่นเรื่องกูว่าแล้ว
เพิ่นมีแต่ใส่อันสินแต้ม น้องสาวแม่ของสาวทองนี่แหละ
บัดแม่บ่อยากใช้สีแดง
งามบ่แม่
เออสีงาม คือมันอยู่ว่าตัวนี้เนาะสีม่วงเลย
เออ
สีม่วง
งาม
สีม่วง
มันหุ่งอยู่เนาะ
อีหลีเลยเอาตัวน่ะลองนะ
มา
ตัวกูเอางานว่านี่ บ่ได้ใส่นะ
บอกอันนี้สินใหม่เลย อันนี้ให้เราตัดใส่เด้อ
อืม
ตอนแรกว่าสิเอามาให้แต่งแต่เมื่อวันศิลแล้วบัดนี้เราบ่ได้มา
สีม่วง
เจ้าสีนั่นบ่เจ้า
สี เอาสีนี้นะ
สีน้ำเงิน
กูมักสีนะ
อันนี้ก็งามเวลาเพิ่นเอามา
อืม
อันนี้เอาให้มีข้าวซีนี่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นให้เจ้ากับให้แม่ตู้คนละผืนเนาะ
เป็นยางมาดีเนาะ
ตอนนั้นให้เจ้ากับแม่ตู้คนละผืน อันนี้ให้แม่เฒ่าซีเพราะว่าบ่เคยซื้อหยังให้เราจักเทื่อ
อืม
ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบมีบุญคุณเนาะ อันน้องสาวแม่สาวทองนี่เพราะว่า
อืม
เป็นเงินคำนะแบบยืมยิบยืมแล้วมาตลอดเนาะ
บ่ได้ออกกำไรกำไร
บ่ได้ออกกำดอกกำไรแล้วก็ มีแต่เราที่แบบว่าเราแบบ สามารถหยิบยืมเงินนำเราได้ใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง
เออข้าวก็ตัดให้กิน
ข้าวน้ำแม่สาวทองเบิดเนาะปลาแดกปิ้งนัวหยังสิก็ได้น้ำน้องคนนี้
แม่จะว่าปลาแดกกูจะมาให้
เนาะ
อืม
สาวทองก็เลย ก็บ่ได้มีดอกก็คือแบบว่า
อืม
เฮาก็บ่ได้ซื้อแพงซื้อหยังดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวทองก็ได้เงินมาก็ได้เงินจากแม่ฮักของสาวทองแหละตอนบุญธาตุเนาะ แม่ฮักสาวทองก็เอาให้100ก็100 ดอนเนาะ
มานี่เอาเสื้อให้หลานชายวานตัว
เพิ่นเอาให้100สาวทองก็ทำบุญแน่แล้วก็ซื้อสิทธิ์มาฝากแม่ฝากน้าสาวเนาะคนละผืน
อืม
นี่ก็ยังเหลืออีกผืนหนึง
อืม ไปเจ้ามันเองได้นี่นะคือเจ้า
เพราะว่าสาวทองนี่เป็นคนแบบว่าบ่ค่อยได้ใส่สิ้นอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ส่วนมากก็สิใส่เป็นชุดหรือว่า
อืม
ใส่กระส่งเลยเป็นชุดเลยอย่างนี้นะ
อืม
ก็เลยแบบว่า
งามเลยนะสีนี้
ใช่
เออเออ
ก็เลยสิให้สุเพิ่นปีใหม่ เออแม่สีนี่ก็คักกัน
อืมโอเค น้องก็
ลายใหญ่
ตายซะผู้หนึ่ง ท่านจ้ะ
อันนี้ให้ปีใหม่ต่างหากเนาะ ปีใหม่ต่างหาก ຜູ້ອັນນ້ອງສາວ ນ້ອງສາວແມ່ຂອງສາວທອງນີ້ເພິ່ນກະຊິມີແນ່ເນາະ ແຕ່ລາວຫາກບໍ່ຊື້ບໍ່ໃຊ້ແບບນີ້ນະ.
ມີຢູ່ ເປັນງົວເປັນຄວາຍ
ລາວມີ
ໄຮ່ຕະກ້າ
ໄຮ່ນາຕະກ້າ ມີງົວມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ແຕ່ວ່າລາວເປັນຄົນແບບວ່າບໍ່ມັກໃສ່ແບບນີ້ ບໍ່ມັກໃສ່ ບໍ່ມັກຊື້ເນາະ ຄົນນະແບບນັ້ນ ກໍເລີຍແບບວ່າ ຍັງບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງໃຫ້ລາວຈັກເທື່ອດອກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຄັ້ງແລກເດ້ນີ້ ສາວທອງຊື້ໃຫ້ ແລ້ວກໍ ແຕ່ຊື້ໃຫ້ແລ້ວກໍໃຫ້ລາວຫຍິບໃສ່ແດ່ເດີ. ເພາະວ່າມັນບໍ່ໃຫ້ໃຜໄດ້ເນາະ ມັນໃຫ້ເຈົ້າຫຍິບໃສ່ເນາະ.
ໃຫ້ເຈົ້ານຸ່ງແດ່
ຫຍິບໃສ່ເບິ່ງແດ່ ບໍ່ເຄີຍເຫັນລາວໃສ່ແບບຊີ້ຈັກເທື່ອເດ້.
ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ເຫັນນ້ອງໃສ່ຈັກເທື່ອ.
ໃຫ້ລາວຫຍິບໃສ່
ແຕ່ມັນຍາມໃດມັນຊິໄດ້ ລູກສາວຈົນເວົ້າ
ຫຍິບໃສ່ໂລດເນາະ.
ຊອກຫາແພກໍຢູ່ທີ່ເສື້ອຢູ່ທີ່ເພິ່ນເອີຍ ນີ້ ແພມັນຄັກນະ.
ບໍ່ໃຫ້ເອົາ ບໍ່ໃຫ້ເກັບໄດ້ເນາະ ເກັບໄວ້ຫຍັງ ຕາຍບໍ່ໃຊ້ໄດ້.
ຈ້ະ ລູກໃພ້ສົ່ງມາເພິ່ນນັ້ນກໍປານນີ້ຍັງບໍ່ມີ.
ຂອງໃຜບໍ່ໃຊ້ກໍຢ່າ ແຕ່ວ່າໃຫ້ເອົາເມືອໃສ່ນີ້ ໃຫ້ລາວໃສ່ ໃຫ້ລາວຫຍິບໃສ່ແດ່.
ໃສ່ເສື້ອ
ຜູ້ບໍ່ໃສ່ກໍບໍ່ໃສ່ອີ່ຫຼີເດ້. ແຕ່ສາວທອງນະເປັນຄົນບໍ່ໄດ້ໃສ່ສິ້ນຢູ່ແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສ່ວນມາກເຮົາກໍໃສ່ແຕ່ເປັນຊຸດເປັນກະໂປງ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ແບບ ອັນນີ້ເຖົ້າແມ່ກັບນ້ອງສາວ ປີໃໝ່ໃຫ້ແມ່ຕູ້ໜຶ່ງຜືນນະ ຄົນລະຜືນເນາະ. ແບບວ່າກໍບໍ່ໄດ້ມີໃຜແລ້ວເດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍມີແຕ່ແມ່ສາວທອງ ແລ້ວກໍແມ່ຕູ້ກັບນ້ອງສາວເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ນ້ອງສາວແທ້ໆ.
ນ້ອງສາວທີ່ນີ້ແຫຼະ ນ້ອງສະຍອງແຫຼະ.
ໃຫ້ລາວຜືນໃດກໍໃຫ້ເນາະ.
ມັນໃຫ້ດີນະ.
ເອີ ກະມັນກໍຄືກັນນີ້ແຫຼະນີ້ ອັນນີ້ສີອອກມ່ວງໆ ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າສີແລ້ວນີ້. ອັນນີ້ ເຂົາເຈົ້າ
ຈັກແລ້ວທຳເຂົາຊິເລືອກເອົາແລ້ວ.
ແລ້ວແຕ່ ແຕ່ວ່າໃຫ້ຄົນລະຜືນ ແຕ່ວ່າເຮົາວ່າສີນີ້ແຫຼະ ເຂົາສີ
ເຂົາສີນີ້ຄືແມ່ຕິ.
ແລ້ວກໍໃຫ້ແມ່ຕູ້ຜືນໜຶ່ງ ແມ່ເຖົ້າສີຜືນໜຶ່ງ ກັບແມ່ຜືນໜຶ່ງ. ສາວທອງກໍບໍ່ແມ່ນເງິນເຈົ້າຂອງດອກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເງິນແມ່ຮັກໃຫ້ສາວທອງຕອນມາຫຼິ້ນບຸນນັ້ນ ຖ້າອີຮັງເພິ່ນໂອນໃຫ້ຄຣິສມາດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສາວທອງກໍໄດ້ໄປເຮັດຕົ້ນທຳບຸນແດ່ ແລ້ວກໍຊື້ສິ້ນມາຝາກແມ່ ຝາກແມ່ຕູ້
ຝາກແມ່
ຝາກອັນນ້າສາວ.
ແມ່ຂໍແດ່ເດີ ຂໍໄດ້ໃສ່ຊອງ
ໃສ່ຊອງຫຍັງບັດ?
ໃສ່ຊອງບຸນລຸງປ້າ ລຸງປ້ານີ້ແຫຼະ ບໍ່ມີສະຕິ.
ບໍ່ຍັງ
<laughs> ເວົ້າພື້ນວ່າຢາຍຊອງກໍບໍ່ມີເງິນຄືເກົ່າ.
ຄືສາວທອງເວົ້າແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ ແບບເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມີດອກ. ໄດ້ຈ້ະ ສາວທອງກໍບໍ່ໄດ້ມີເງິນມີຄຳ.
ໃຫ້ສິ້ນແລ້ວຍັງຂໍເງິນຢູ່.
ຂໍເງິນໃສ່ເລັກໃສ່ຊອຍ ຖ້າມັນຊິຮອດເລີຍ ບໍ່ມີເງິນໄປກິນ ຂຶ້ນໃຕ້ກັນ ແມວມາລັກກິນທັບກະປັ້ນນີ້ນະ.
ສາວທອງກໍບໍ່ໄດ້ມີຄືກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈັກຜູ້ຊິໃຊ້ຫຼາຍປານໃດ ມັນບໍ່ມີ 20,000 ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ເວົ້າໄປ.
ອ່ະ 50 ກໍຈ້ະ ກິນທານນີ້ 20,000 ອີກ ໄປໃຊ້ຢູ່ 50
ແສນໜຶ່ງ.
ໂອ້ ມັນບໍ່ຫຼາຍ ໃນຕູ້ກູ 20,000 ນີ້ນະ ເປັນໄງ ແຕ່ວ່າລາວກໍບໍ່ມີ ຢາກໄປຕູ້ເລີຍ 20,000 ກໍຄືຢູ່ເຈົ້າ.
ໃຫ້
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ຕັດສິ້ນໃສ່ກ່ອນ ເອີ ຕັດໃສ່ໃຫ້.
ຕັດໃສ່ກໍໄດ້ເງິນອີກກ່ອນ ຈັ່ງຕັດ ບໍ່ມີດຽວນີ້ ຕັດຄືໜຶ່ງກ່ອນ ຕັດເອົາຕົວນີ້ແຫຼະກ່ອນ.
ໂຕເຮົາໃຫ້ຕອນນັ້ນຕັດເລີຍ
ນະ
ມາກ່ອນອີກຈ້ະ.
ພໍອີກ ຕັດນີ້ພໍ ຫາບໍ່ໄດ້ໃສ່ຈັກເທື່ອ.
ເອົານີ້ຝາກມາໃຫ້ແມ່ຕູ້. ບໍ່ໄດ້ມີເລີຍ ສາວທອງກໍໄດ້ ໂອ້ ຄຽດຊິຕາຍ ສະໝອງຕຸບໆຢູ່ນີ້ ກໍເຈົ້າວ່າຄຽດຍ້ອນບໍ່ມີເງິນນີ້ແຫຼະ. ມັນນະບໍ່ຈັກອີສັງ
ແມ່ນຂຶ້ນ
ລູກກິນແຕ່ລະມື້ກໍ
ລູກຜູ້ດຽວເນາະ ຈູເລີຍ ກໍເຊີນນີ້ມັນ ລູກໃຫຍ່ແດ່ ຫຼານແດ່ ໃຊ້ແດ່ ທ່ານກໍບໍ່ມີໄປເຮັດໃຫ້ແມ່ລູກກໍ ອັນນີ້ແຫຼະ
ກ່ຽວແລ້ວນັ້ນນະ.
ເບິ່ງແນ່ ຊວນໄປຊື້ຂະໜົມເບິດມື້ເວັນອັນນີ້ແຫຼະ.
ກ່ຽວແລ້ວນັ້ນ
ເພິ່ນເອື້ອຍ
ລູກຫຼານກັນເນາະ.
ໄປເຮັດໃຫ້ແມ່ລູກຫຼານເລີຍ.
ເຮົາເຕັກເດ້ຜູ້ດຽວ.
ເຈົ້າພໍ່ຢູ່ນັ້ນ ນັ່ງຢູ່ນີ້ແຫຼະ ເພື່ອນສອງຄົນກໍຈັກກະມົກກະໃຈແທ້ ສາມ ສາມກໍໄປ ບັດເອົາຜົວ ແມ່ຄືຊິວ່າແທ້ບາດນີ້ເດ້ ນັ່ງຢູ່ໃດກໍພໍນັ່ງ.
ມື້ນີ້ກໍໄປຊື້ນ້ຳແຫຼະ ກໍຊ່ຳແສນໜຶ່ງແລ້ວ.
ແສນໜຶ່ງແລ້ວ ໄປຊື້ນ້ຳມັນ
ແສນໜຶ່ງພໍດີ. ຊື້ນ້ຳ ຄ່າຟືນ ຄ່າໄຟ ຄ່າທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງແຫຼະເນາະ ເຮົາເປັນຄົນຮັບຜິດຊອບເອງ. ຄ່າລູກຢູ່ ຄ່າລູກກິນ ກະເທີມລູກອີກ ຄ່າໂຮງຮຽນ ຄ່າຢູ່ຄ່າກິນນີ້.
ແມ່ຈົ່ມເຊົ້ານີ້ເກືອບ ຈົ່ມຫຼາຍນີ້ຫາຍເລີຍ ຂຶ້ນໄດ້ເຮີ້ຍ ຄວາມດັນນີ້ຂຶ້ນໄດ້ ຈົ່ມຫຼາຍກະບໍ່ມີເທົ່າໃດ ຍັງແຕ່ຈົ່ມລູກ
ຄືກັນ
ຖ່ານກໍບໍ່ມີ.
ເພາະວ່າເຮົາເປັນຄົນຫາຄົນດຽວ ແລ້ວກໍຢ່າງໜຶ່ງ ມັນຕ້ອງມີຄ່າກັບເຂົ້າກັບນ້ຳໃຫ້ລູກກິນ.
ນີ້ຕົວນີ້ນະ ດອກມັນຕົວນີ້ໄດ້ນະ
ດອກໃຫຍ່ ອັນນີ້ລາຍນ້ອຍກວ່າ ອັນນີ້ດອກໃຫຍ່ກວ່າ ແລ້ວແຕ່ມັກຕົວໃດກໍ
ແລ້ວແຕ່ເຂົາເລືອກເອົາຊິ.
ເອົາໃຫ້ຄົນລະຜືນ ປີໃໝ່ ຖືວ່າໃຫ້ປີໃໝ່ ໃຫ້ກ່ອນ ໃຫ້ກ່ອນ. ໂດຍ ຫາເດ້ ໃນໂຕະນະ ຈັບເອົາໂລດ ຜັກຫຍ້າກໍຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ນ້ຳໃນມັນກໍຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ เอาให้ก่อนปีใหม่ บ่ได้มีได้บัดนี้
เดือนหน้าเพิ่นว่าปีใหม่
เดือนหน้ายังเดือนสิมานี่แหละ เดือนสิฮอดนี่แหละ
สิฮอดก่อนเด้
ที่เอาให้ก่อนเนี่ยแม่นหยังได้ซื้อมาแหละ เทื่อคนเฮาซุมื้อนี้มันบ่แน่นอน เทื่ออยู่ไปล้มตึ้มตายแล้วบ่ได้ใส่เฮ็ดได้เนาะ ก็ได้ให้ก่อน ซื้อมาก็ได้ให้
ส่งมาเลย ตั้งมือเฉย
มิก มิก โอ้ยค่ะ กะปิพริกก็อยู่หั่นแหละสวย แล้วแต่สิ เอาโต๊ะ มาเด้อ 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 ไต่ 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 มาแล้ว
น้อยกลมๆ เลยติ
เออ น้อยๆ กลมมาหลอดอยู่แต่ซ่าง
จ้า หลานน้อยนี่ก็อีเวนอีหวานแล้วเนาะ
เฮ้ย เฮิ่น มาเด้อลูกเด้อ มาไม่ตู้ได้นะ มาตู้เตี้ยได้นะ มาตู้เตี้ยได้ลูกเอ้ยนะ
มาพี่ว่าสมาแล้ว
บักโอเพิ่นไปอยู่พุ้น อันนั้นเพิ่นมาพี่ มาเด้อ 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 จังเด้ หลานผู้เดียวนี่ก็ได้ เสียงไห้สนั่นหวั่นไหว
นั่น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 
เอาเว้าหลานทั้งนี้ได้ หยังหยัง พูดพูดไปเล่นนำเอ้ยมิวพู้นลูก เอ้ยมิว เอ้ยมิวพู้นน่ะ แม่จ้อยออกแล้ว ออกทางนั้นแหละ พู้น แม่จ้อยออกทางนั้นแหละ ไปแม่ ไป ไปเล่นนำเอ้ยมิวไว้ เอ้ยมิว ฮ้องเอาน้องแน่ เอ้ยมิว ไปลูกไป มิว <laughs> เห็นนอนห้องมิวนะ เอามิวมันว่ะ มิวอ่ะ
มิว
แม่ตู้ก็ถามเมื่อ ไอ้มิว บ่มิว นอนอิ่มเด้ อิ่มบ่กินข้าวปุ้นมัน ฮะ
เอาเนี่ยแค่กินจับหนึ่งก็บ่เบิดเพิ่นว่า อยากอีกแล้วบ่บาดนี้ เมื่อกินได้อีเมื่ออีเมียอีก
กินได้ไหม
กินขนมปังอันนั้นได้กินนี่ ขนมมันน่ะ
มาพี่เด้อ
เนาะเพิ่นว่านะ จักแล้วกูบ่ได้กิน
ไปสั่งเลยสิเบิ่ง เบิ่งหน่อยสิ ผู้ใดเสียบให้นั่นน่ะ
ไม่ยากอันน่ะ
กระตุ้นเพิ่นเฮ้ย เฮ็ดจนหลอดอยู่เนาะ
คือหนูได้
อันนั้น
เนาะ อันนี้กระตุ้นน่ะ
จักโตยังลูก โตยังลูก โตยัง โตยังวัด ตุ้นบ่ลูก ตุ้น ตุ้น
คักเลยค่ะ มันดังยังเล่อยู่หั่นบ่อยู่
มาแม่ มาแม่ ฮะ เอ้ยจ่าเช้าแล้วฮะ ฮะ มา มาพี่ มาพี่ เอาไป เอ้ยจ่าลัดทั้งนั้นนะ เอา เอ้ยจ่าสิลัด เอา มาได้ไหมมาได้ไหม ย่างเอาดีกว่า
เล่นกับเล่น
ว่าเฮ้ยแย่งข้างฮักแท้เด้ จืดเลย นางจืดเลย เฮ้ย
ไปใส่หัวแล้ว
จืดเจอก็ แยงอ่ะแยงคิงอ่ะ
โอ้ยพอแล้ว
ค่อยย่างก็ลูก บริเบิ่งทางอ่ะแยงคิงเจ้าของเลย หาพี่มาเล่นน้ำเบ้ยพี่ ไปลูก มึงเนี่ยมึงเนี่ย มึงเนี่ย
โอ้ยญาติโลกเลยกู มันดังเท่าไรยังจะยัง ม่วนอยู่กูเอาอยู่
เห็นมือว่าเท่าไรยังงานถึงเรื่อง มานะแม่ เอาสอนเราแข่งว่าเป็นว่าแต่ ไปสร้าง มานะแม่มานั่งอยู่พี่มานั่งน้ำอาพี่ไว้ มึงเนี่ยมึงเนี่ย
เดินนี่บู๊ปูไว้ให้มัน
ใครแต่ปูมันมีหมองยาง ใครแต่มันมีหมองยาง มาไม่ลูกไม่จอยเปิดประตูตามได้ มาได้ไหมเอาโอ้ไม่จอยเอาเร็วบดิเอาเอา เอา กระตุ้นเพิ่นได้
แล้ว
เอ้ยบิวกับเอ้ยพิงกับพากันญาติกันกินแซ่วอยู่ ข้าวปุ้นใช้น้ำชอดใช้กดน้ำห้อนใส่แซ่บอร่อย
ใครนะ
แย่งกันกินวุ่นอยู่ อันนั้นก็ได้
ไว้ชักตาตัวเอง
มาลูกมามามาให้อามานี่ไผเฮ็ดให้นี่มา
แม่มา แม่มาลูกมา
เบิ้งเจ้าเบิ้ง ความขี้ดื้อของมัน
สิเมื่อนะมิว
หาแล้วมาแล้วมาครับ เป็นไง
คือบุดินนอน
นอนสองเทื่อ
นอนเลย
สองเทื่อนอนในเลือดดัง
ถอดออกจ้ะถอดออก ว่าย่านนะ
ไม่ช่างเลยนะ
ได้เห็ดให้มันนะ ย่านล่มมาเลยทางปากทางคอตายละ เฮ็ดไอ้ตูนนะ
ไหนมิวเมื่อแม่มันย่างเหรอมันย่างโตย่าง
โตยังลูก
คือแห้วแท้
ผีบ่เลยนะ
อันนั้นไดโนเสาร์ อยู่เนี่ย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 
เอาว่างแม่ถามกินบ่กับปุ่นกินบ่
หา
อิ่มบ่
เราเป็นไหน
อิ่ม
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 ยังบ่กินอิ่มเลยเฮ้ย
กินนมได้
เออเออ
ที่สองนั่นน่ะ
จะได้ตามเรียไม่เด้อ
นอนแล้ว
อิ่มบ่ลูกอิ่มบ่
ตื่นมัน
อิ่มบ่กินบ่ปุ่นนะ
กินบ่ปุ่นนี่
กินบ่ปุ่นลูก
กินบ่ปุ่น อิ่ม
อิ่มมึงเนี่ยมึงเนี่ย
มีแต่อิ่ม
มึงเนี่ยมึงเนี่ยไปสร้างแนวเนี่ย
คือได้ยินชวน
รถไถมาแต่บ้านน้อยคุณบริษัทนะตุ๊
เออ
เออ
ที่ตกบ่
ซื้อน้ำเนาะ
ไปซื้อน้ำ
ปั๊มตาลาบ่
โอ้ เก่ง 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 คนนี้จ้อยเพิ่นเบรกได้แล้ว เพิ่นเบรกได้แล้วนี่ อ้าว เราเก่งอะเนาะ เพิ่นเบรกได้เนาะ โอ้ย หลานเอ้ย เอาตีกันยังนะ กันกับหัวแล้วเนาะ เออ มันสิมาตีกัน <laughs> เอาหัวเพิ่น เพิ่นให้เฮาเลย ฮะ บ่ลูก บ่าวกุนมาได้ผู้ เห็นบ่ เห็นบ่ เอ้ย ไปเด้อ บ่าวกุนมาเลยเด้อ ตัวเองก็น่าจะหน้าเงาได้ชื่อ ตัวเองเบรกทันไหม
ใส่กระป๋อง
เอาตี ตีอายได้ มื้อนี้เขาคือบ่ต้มมื้อนี้ เขาบ่มีบ่ เจ้าก็ภูมิใจแหละ เขาได้กิน
โตคือจัก
คือจัก
ยังบ่ได้จักได้กันมากระติกน้ำนะ
ว่าน้ำแข็งน้ำเคิงกินแล้วสิ อ๋อ แก้วป้าก็มีได้ คือโตคือบ่ท่วงจ้ะ
แข้วโตคือเดืองให้นางนะ ซื้อสีพันมาแปลงเด้อ แปลงแข้วเด้อ ใหญ่น่ะ แปลงแข้วเด้อ แข้วแมงได้ค่ะ แข้วเดืองครับ
มาแม่ ไอ้กุนเอาเมือได้ฮะ มานะแม่ มานะแม่
มาพี่ มาพี่
แมว
แม่จ้อยให้ไอ้นี่
มาแม่ แม่ แม่ แม่จ้อยให้อีกแล้วฮะ <laughs> สั่ง สั่งเด้ อีจืดนึงเลย อีแหลมน้อยมึงเลย
ไม่ใช่จะไปตลาดบ่
บ่ ฝากซื้อไม่ตู้ ซื้อตลาดนัด ซื้อตลาดนัดแล้วก็ฝากซื้อ
ไปถอมโทรศัพท์ ไปตลาดบ่ายโมงแลงน่ะ
ฝากซื้อนำแม่ตู้ เอา ตู้ ถามแม่ตู้มาแล้วก็
นั่งถ่าโทรศัพท์
นั่งถ่าแม่ตู้อยู่เฮือนแล้ว เราไปกับป้าพิงตะบิดน่ะ พ่อตู้เราบ่ได้ไปเด้ พ่อตู้ แล้วพ่อตู้เราไปฮับ
มาที่ถ่ายอยู่บ้านแม่น้ำ
อ้าว แม่จ้อย แม่จ้อย อ้าว แม่
หัวแม่ตู้อ่ะ
โอ้ย หัวแม่ตู้ได้ แม่ตู้ได้หยังบ่ลูกบ่ บ่ เป็นมกเป็นจุกอยู่แม่ตู้ หัวแม่ตู้บ่ลูกบ่ หลานก็หัว หลานก็ได้
โอ้ย
เมือป้าก็เด้อ
โดยทำไมลูก โดยก่อน บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายเอ้ย
วาสนาเด้อ
บ๊ายบายแม่ตู้ด้วยค่ะ
ยังสวดติดอยู่ เอามา บ่ได้กิน
มันไม่ขายว่าที่ไม่ขายค่ะ
ใช่แต่เราอยากได้ถุงไหม ถุงกันเอาให้เรา เราก็ใส่ได้ เอาใจ ตกรถ แล้วบ่ได้ถือเกิบมาบ่นะ
นี่สิกินสิเด้อ
คือแม่มันเลย
มือถือมาแต่บ้านบ่
อีย่วงกะแบบนี้ละ บ๊ายบายแม่ตู้นะแม่ลูก บ๊ายบายนะแม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เออ บ๊ายบาย ชงจุ๊บลูก ชงจุ๊บ บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย ไอ้มิวได้ ไอ้มิวก็บ๊ายบาย แม่ตู้เมือแล้ว ตู้เมือแล้ว ตู้ตุ้ยเมือแล้ว บ๊ายบายแล้วบ่
ตู้ตุ้ยเมือแล้ว
ตู้ตุ้ยเมือแล้ว
เตี้ยเจ๊เมือเหิง
จักละเมือตอนใด ไปแล้วเพิ่นว่า ตัวมาแล้วก็เมือบ่นะ
เนาะ พากันกินข้าวปุ้น นั่งกินเออแล้ว ชื่อนั่นแหละเขา
แล้วก็เมือติ ผัวมาหับบ่นะ หดต้นไม้ให้อาไป หดต้นไม้ให้อาเด้อ โอ้ย หลานข่อยนี่ มันดุคักดุแน่ โพด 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 ขึ้นเฮือน